เบิ่งป้าโตแล้วว่าเห็นหมดไปสั่งไปสั่งตามเอาทองทางก็แห้งแจ้งอีหลี
ไผไผไปซบเบิ่ง
อันอันบ่บ่แซนฮะ
เบาแซน
เออ
ไปหลังจากมาแต่สวรรค์น่ะไปแวะห้านตา
เออ เออแว่นตาของพ่อว่าซื้อให้แว่นตาให้พ่อแล้วลูก
ไปถามราคาละห้าพัน
เออห้าพันบาท <laughs> เพื่อชมเบิ่งป้าแจ้งหมดว่ะ
แนวนี้พอเท่า
เออ เออ
เพราะว่าราคาอันแว่นตาอันพันหนึ่งสองพันสามพันห้าพันขึ้นไปน่ะ
อืม
มันจะเป็นเลนส์ที่แบบพิเศษแน่
อ่า
มันจะสว่าง
สว่างอืม
และตาเขาจะซัดขึ้นทันทีเลย
อืม
บ่แสนเท้าแล้วตกใจบ่
โอ้ชาวเลยรวยรวยไปเอาเลยเงินมาแต่ใส่อันนั้นตัว
เออ
ไปหาต้องห้าสิบพันกีบมาใส่นี่ตัว
อ่าอ่าอ่า
ตายให้มันตายเสียตัว เขาช่วยหมดแล้วว่ะ
อ่าอ่า
อ๋อทุกพอเวอร์ว่าเห็นหมดเข็มตกตะหนทางก็ลูกเห็นหมดว่า
ชัดเจนได้อพอเท่าเอ้ยอันนั้นมันมันคล้ายๆแบบใส่แล้วมันชัดเจนโฟกัส
เออ เออ เออ
อ่า
โอ้ว่ะอืม
นี่เด้นี่คือคือคือของบ่พอนี่คือกัน
อืม เออ
อันตอนซื้อมากะ
เบิ่ง เบิ่งดูพอใช่เราเรา
เออ
โอ้เนาะแบบหนึ่งเลยละเออแบบหนึ่งเลยละ
อ่า <laughs>
เออ
เพราะว่ามันเกี่ยวกับอ่า เลนของอันกับแว่นตาพอเฒ่า
อืมเอออายุแล้วมายุอืม
อืม
หาเราว่าวันหัน วันแจ้งนะวันแจ้งเราว่าสีตัวสีแดงๆก็มี
อืม
สีแบบใดก็มีหมดแล้วว่าเราใส่เบิ่งคู่อันตัวนึงมันแจ้งขนาดว่าราคาห้าพันบาทแล้วว่าตัวนั้น <laughs> ตัวว่าตัวพันหนึ่งก็มีตัวสองพันก็มีว่าอืม
อ่าอ่าอ่า มันเกี่ยวกับ
เออ
นี่แหละกับพวกเลนกับยี่ห้อนะพ่อเฒ่า
อืม เราถามว่ามันมัน ลูกเอาแล้วบ่ว่ะก็เลยว่าเอาไปส่งคืนนี่เลยว่า <laughs> เงินมันจะใช้ไปไปซื้อห้าพันบาทด้วยว่า
มันมีหลักพันหลักหมื่นหลักแสนพ่อเฒ่าไอ้แว่นตานะ
โดย
แว่นตาพวกมียี่ห้อนะ
อืม และในชิโน่นี่ก็มีเขาว่ามันประกาศวิทยุเลยมันแบบเขาตัดได้
แม่นมี
อายุ ก็ต้องทำแบ่งอัน แยกเลยตะแคกชิโน่ฮะ
อ่าอ่า
งานรถเขาตัด
พวกตัดสายตาพวกอันนะ
เออตัดสตาร์ก็มีหากเขาบอกเซนนี่จะบ่ฮู้จักอยู่บ้านฮะก็ยังบ่ฮู้จัก <laughs> บ่จักบักตัดหันสายตา
มีสองสองห้านพุ่นในชิโนนะ
เออ
ที่เขาเจ้าวัดแทกสายตาแล้วก็ซื้อสายตานะซื้อแว่นตานั่นเลย
อืม
อืมอืม บ่พรกับยามแดดจังใส่นะพี่น้องแว่นตาเพราะว่า
โย
เขาเจ้าบอกว่าถ้าว่าแดดแดดแห้งเขาเจ้าให้ใส่ป้องกันสายตา
อืม ฮะพอคันเยอะใช้หันใช้แว่นนี่สิละจังจ้าเลยละ
อืม
คันเฮาบ่ใช้บ่ยศใช้ตาหัน บ่ได้ หามือหนึ่งตรงสองสามเทื่อใส่
อืม อืมอืม
แบบว่าตาเฮามันมันบ่มีลูกเลี้ยงเลยเด้
เออมันมันแห้งเนาะ
มันแห้งเด้เออ
อ่า ต้องใส่น้ำยา
ต้องใส่น้ำยาคันใส่น้ำยาคือคือจังกว้างแหละ อืมเป็นจังซั่น
อ้าโตเนาะพ่อเฒ่า
โอ้
ลงบันไดนี่แป๊บๆบัดนี้เนาะ
โอ้แป๊บ
<laughs>
ใส่พอปีนคืนนั้นยังพอยังเห็นก็คืน
เออ
เอ้ามันคือปีนเฮือนนี่ฉันไม่รู้อ่ะมาพอใส่กระแจหันว่ะกระแจก็ห้องให้กูว่ะ
อา
เห็นทุ่งแล้วว่ะเห็นแล้วว่ะ
ๆคักๆพ่อเฒ่าเอ้ย
โย
บ่พ่อเฒ่าขออนุญาตถามในอัน ญาติพี่น้องของพ่อเฒ่าน่ะทั้งหมดน่ะมีจักคนมีอยู่บ่ญาติพี่น้อง
อ่ะก็มีอยู่อันอยู่เชสมวกพุ่น ยังสองคนนี่
อยู่เชทะมวกพุ่น
เออ
ผู้ชายบ่
ผู้หญิงเอาผัวแต่จักรพรรดิอเมริกา
สองคนเลยอยู่พุ่นน่ะ
เออ อยู่เชียงเฮียงสองคนเสียหมดแล้ว
อ๋อ
พอพอดีเรื่องทั้งหมดในวังหันคำตายสิบกคนพอนี่นะ
ญาติพี่น้องของพ่อนั่นบ่
เออลูกพอเป็นลูกหลา
โอ้พ่อเฒ่าโจยเป็นลูกหล่า
อ่า โดยเป็นลูกหลาไหม
ป๊า
คือลูกนี่แหละเป็นลูกหลา
แสดงว่า
เออ
ญาติพี่น้องตอนนี้เสียหลายคนแล้วเนาะ
เสียหมดยังเหลือสองคน
อยู่เชทะมวก
เออเสียหมดคนหนึ่ง
เป็นผู้หญิงเบิดสองบ่
เออ
แต่ว่า
เอาผัว
พ่อเฒ่า อยู่ไปสิกับเพิ่นได้มาหาอยู่บ่ช่วงนั้น
เออเออเพิ่นมาที่หนึ่ง เพิ่นมาที่หนึ่งช่วงนั้นเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเฮือนให้
เออ
เลยแหละ เพิ่นก็เจ็บเป็นไอ้ดุนทั้งมวลเอื้อยก็เฒ่าเลยนะเอื้อยก็
อ้อๆ
เลยบ่ได้มาเลยโทรมาเลยช่วงนั้นโทรศัพท์ พอยังสันใต้ช่วงนั้นเลย เลยเพิ่นโทรมาบอกน้องเอ้ยว่าเดี๋ยวนี้เอื้อยบ่ได้ไปเอื้อยก็พอแห้งแล้วว่าเดี๋ยวนี้หั่น
อ๋อ
เออเลยเขาอยู่เท่าคุมื้อนี้
แล้วตอนนี้เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่บ่
ยังมี
อืม
อืม เพิ่นก็ยังสิมาแล้วสิมาพี่แล้ว
สิมายามอยู่
อืม
แต่ว่าญาติพี่น้องในบ้านนี่ยังบ่ทันมีบ่
มีลูกหลาน
โอ้มีแต่ลูกหลานซื่อๆ
บ้าน อืม บ้านบ้านเมืองนี่แหละ กินเขาซ้ำว่า ว่าซ้ำเพื่อนเองซ้ำว่าแล้วเขานับถือนะแต่ปู่แต่ย่าอืมวางหันก็
โดย
พ่อแม่ของ ของพ่อนี่ก็เขากินพ่อแม่อันพ่อนี่เลี้ยงเขาว่าหัน
อ๋อ
และซ้ำนี้แล้วเขามีอยู่กินแล้วเขาก็เบิ่งเบิ่งแยงแด่ สมัยนึงเขาจะไปขอมือกับหันอีกลูกหลานก็ อืมเวลาเขาจะดีเขามาให้เวลาเขาจะดีเขาไปคอยเขาเจ้าพี่ชัก ฉันนะลูกหลานก็
ส่วนหลายก็ครอบครัวของเขาเด้พ่อเฒ่า
อืมครอบครัวของเขา
ครอบครัวของไผลาวเนาะ
เออ โดย
อืม เขาก็นั่นแหละ
หมู่ไห้หมู่ หมู่ไห้ก็จะทุ คอเลยเลยก็เกรงใจเขา
แม่นพ่อเฒ่า
เออเขาเลยลูกเลยผัวแหละสวยว่าเฮือนชาติของเขา มันเขาเช็ดเพื่อเฮาลูกเอ้ย
เขาเฮ็ดเพื่อลูกพ่อผู้เต้าเขาพู้นแหละ
โดย
อา
ปัญหาก็จะทุกข์กุมุกเป็นได้กินย้อนบ้านเมือง ว่าบ้านผู้บ่หายก็เขาบ่ให้ อืม มันเขาให้ก็เขาให้ว่าว่าว่าพุ่นหักพุ่นช่างพี่แล้วมันบ่ให้ยกไปขอเขาให้เลยนะ
โดย
ในบ้านเนี่ยกูขนาดเลย ว่าพุ่นก็เก่ง ไปคืบนึงมันออกมาหาเขาพี่เป็นว่าไว้คนในบ้านนี่ เชื่อเขาร้ายคนในบ้านนี่เขาว่าโอ้ความดูถูกนี่ขนาดดูถูกพอว่างาน พอก็น้ำเอาตามพอประเทศอย่างกับบ้านกับเมืองจะทุอืม อ่าก็
และเรื่องสำมะโนครัวพ่อเฒ่านี่เป็นจังไดแหละ
ฮะพอถามได้กับพระบาทพอถามพระบาทว่ากันได้ล้านหนึ่งเนี่ยเอาเฉลยให้
เพิ่นสิอัน
เออ
ดำเนินการให้
โดย
แต่ก่อนพ่อเฒ่าน่ะเคยมีเนาะ
มีมีแล้วก็พอดีเมียว่าลูกพอที่ตายเลย ปั้นหันเลย
อ๋อ
ปะเลย
เออๆสงสัยเอาไปจูดน้ำทิ่มเลย
ลืมดิบ้านนี้คน อืมพอดีมัน
แต่ว่าแต่แต่ว่านั้นสำมะโนตัวนั้นหาชื่อมีจักคน
ชื่อก็หลายแหละหันลูกอืม
อ๋อ
ลูกว่าหันพอดีเขาเชียร์มันเลย
อ๋อ
อ่า
เออๆก็มีแต่สิเฮ็ดใหม่เนาะพ่อเฒ่านี่
เออเห็นไหมมันจะกับลูกนี่แหละสองคนนี่นะ
อืมเข้าสองคนแต่ว่า
อืม
อันมีทั้ง ทั้งซ่องได้แน่ที่เสนอมาว่าสิเฮ็ดสำมะโนครัวมีอยู่บ่
คือบริเงิน
หรือว่าทางบ่าวแสนบ่
เออแล้วก็บอกฉันก็เรื่องนี้ทำชื่อๆโน่
เออถามซื่อๆเนาะ อืมล้านหนึ่งบ่
อืมนะ
ล้านหนึ่งแล้วแล้วบ่
อืมหากพอยังทำมึงคักเองวะนี่ ขนาดหนึ่งแล้วแล้ว พอเสียอันให้ลูกไปให้เขาโลด
อา
ไปให้ให้เขาเพชรให้วะนี่
อาๆ
อย่างนะเขาว่าเขามีล้านหนึ่งเธอว่าจะบอกไปกระยาปูคอยชิแลนหายเขาว่า
เออก็โอเคเนาะ
เออโอเค
เออ
ว่า
ถ้ามีสำมะโนครัวก็คักแล้วบัดนี้
โดย โดย
เออ ก็สิได้เสียหยังก็
อืม
ก็สิได้เสียคือบ้านคือเมือง
โดย
มีประกันเกาะประกันไฟนั่นแหละ
โดย
อืมๆ
พอหันพอก็ไปเรียนแล้วเข้าประกันภัยแล้วพอหันแล้ว แต่ข้าเมีย พอตายเลยปะเลยว่าหันนี่เชียร์ทุกครั้งเลยนะพอแล้ว
ช่วงช่วงมีสำมะโนครัว
โดยเชียร์เลยเลย
เสีย อ๋อ
เออเชียร์เลยเลย วิทย์อันนั้นก็ยังเชียร์เลยแต่ข้าพอตาบอดนี่
จังบ่ได้เสีย
อืมปะเลย
อืม
แล้วคนตายแต่แต่คนบ้านแล้วประกันภัยเจ้า เขาว่าที่นี่เขาบอกมีผู้หาเงินแล้วนี่นี่แต่ว่าผู้
เออ
หมู่ว่าเฮาปะกับแม่นหมู่เอ้ยแต่เฮาเสียมาผ่านมาก็แม่น้อยแล้วเฮาว่าเออก็ให้หมู่บุญคุณตามเฮาว่า
อาๆ อา
เฮา ตายไปกับหมู่ให้ก็ตามตัวว่าแต่เฮานี่เสียเสียตายแล้วจักไผสิไปหาเงินหาคำมา
อา
จนเขาบ่เว้าเป็นดองเป็นหยังจนเขาบ่เว้า
อืม
บ่นี่บ่มีไผผู้ช่วยเด้
แม่นแหละเพราะว่า
อืมคือสิให้ลูกไปก็ลูกเพิ่นบ่หาน
อืม
อ่า ใหญ่ๆซื่อๆโตบ่หานไปกินดอกกินดองน้ำหมู่ฮะ อืม
อืม
นี่ไปหาอยู่หากินน้ำให้พอ ฉะนั้น
โดยโดย
อืม
แต่ก่อนก็ตอนตอนนั้นพ่อเฒ่าก็ยังเสียอยู่เนาะ
โดยเสียตลอด
ประกันภัยประกันภัยในบ้านเนาะพี่น้องเวลาคนเสียก็
อืม เออ
เฮือนเท่าใดพ่อเฒ่า
หันเฮือนเฮือนหนึ่งสองพันไหม หนึ่งสองพัน
อืมเดือนสามพันประกันภัยเฉพาะในหมู่บ้านนะพี่น้อง
อืม อืม
อืมอืมอืม
หนึ่งสองพัน
เดือนสามพันกีบเนาะ
โดย
อืม
เนี่ยพอเชียถุนแต่น้ำน้ำน้ำทองกับพอ คนตายก็พอไปผมพอเชียให้แล้วประกันภัยฮอหน้าทองแล้วพอเขาแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้แต่ตาบอดบ่ได้เชียเลยเท่ากับมือนี่ แต่หมูตายยังพอไปได้ปะเลยยังพอ ไปเลยไปอันขอทานกินทานกินให้เพื่อนนี่ละ ทำหมดละบาทนี่พอไปได้ปะแล้ว พอสักกระเท่าไปฉันแล้ว
แต่ว่าอันน่ะ
ไป
รุ่นพ่อเฒ่าหรือว่าหมู่คู่พ่อเฒ่าตอนนี้ก็ยังหลายคนอยู่บ่
โอ้ยังไรล่ะ ยังไร
หัดส่วนหลายเสียหลายกว่า
อืมเสียรายกว่าแล้ว
อ๋อ
รุ่นผ่อนก็ยังหลายคนยัง ว่านนี่เขาก็มาเต็มเลยแล้วเขามาแต่บุญวานนี่
แม่นบ่
เออให้พอต่อกีตาร์เขาร้องเพลงวานนี่เต็มเลยหึ่นหึ่นอยู่
โอ้ ก็คืออันเพิ่นมาแต่บนพระธาตุโพนบ่
เออ
อ๋อ
อืม
เพิ่นก็เลยแวะมาลิ้นนะ
เลยเลยอ้าวเฮ้ยต่อกีตาร์เจ้าเป็นต่อยต่อฟาดเขาร้องเพลงหึมหึมหึม
เออ
จงน้ำพูละตุกให้เขากิน
อ่าอ่า
อ่ากินเลยน้ำอ่ะเออกินกินเขาว่า
อ่า
เขาขอบใจเด้อเฮ้ยเขาว่าเจ้าร่ำรวยให้ร่ำรวยเด้อเพื่อช่วยเจ้าให้เขาร่ำรวยเด้อเออจะทุเขาว่า ต่อยอะไรเขาให้ร้องเพลงอีกอะไรร้องอะไรแล้วว่าเจ็บตา ไม่ได้แล้วว่า
อ่า
พอต่อยให้ว่าเจ้าร้องว่า
อ่า
เลย เขาว่าบุญเพื่อได้ยืมในเรื่องกีตาร์เออให้แล้วว่าเขาเป็นต่อยคันบ่เป็นต่อยแล้วบ่ให้นะขาดใช้กีตาร์ เออกีตาร์ชายหนึ่งมันน้อยแล้วแต่ว่าแสนอันแสนพุ่นว่า
เออ
น้อยซื้อไปแสดงซื่อๆว่าโอ้ ว่า ตายละ
แต่ว่าพ่อเฒ่าอันเดี๋ยวนี้ต่อกีตาร์เป็นได้ซะ
ยังไม่ยังยังหมดบันไดถ้าบางบืนมือก็จะต่อยครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม แบบเขาต่อยก็เขาเรายังมันจะสะเทือนนะ
เออเออ
สะเทือนอยู่อันนี้แต่หาว่าชีก็อยากสะเทือนนะ
เออ
มันให้ยักยักอยู่ตาเลยมันก็จะพระตัดเลย
อ่าอ่า
อืม มันมาอยู่เสมอไม่ให้อยู่ฉันนะ
เมื่อวานนี่ก็นอนอยู่กับที่เนาะ
อยู่ที่นี่นะไม่ไปใช้พอ มันมือมันเป็น
หาลงตารางก็ลงได้อยู่บ่
ลงได้เออได้ชุกข้าว
ได้อยู่แล้ววะเนาะ ลงไปนอนลิ้นเย็นอยู่ตารางนะ
เออ
ก็ได้เลยเนาะ
มันเย็นพอบ่ไหลละถึงอากาศเย็นถึงลมแห้งก็บ่ไหลละ
เออ
น้ำตาคุละพอปุ๊บขึ้นมาว่าเนี่ย
ก็มื้อนี้บ่ล้มปานใดพ่อเฒ่า
อืมมันจะไปถ่ายขึ้นมา
อ๋อ
ถ่ายขึ้นมา เขามาถืออากาศเย็นอากาศเย็นเมื่อวานนี้ลมจูเออไม่ลมวานนี้พอลงใส่นะสุข้าวน้ำตาตกหนาวหนาวโธ่ว่าบ่ได้แล่นขึ้นเลย
หรือว่าลมมีลมเนาะ อืม
มาไปให้เจอมาให้แจ้งจะให้ไปบอดตื่มตายแล้ววะ อย่าเบื่อ นอนคืนนี้ก็ บ่ได้นอนไปแล้วคืนนี้ดีใจได้คืนนี้โอ้ไม่แห้งนะคือจะนอนค่อนจะแจ้งไม่นอนคืนนี้
เออ คิดดีใจได้หลายอย่างเนาะ
เออหลายอย่างคือแล้ว ว่าพ่อแม่เฮาบ่หัน
สิ่งของนี่ก็แนมเห็นเบิดแล้วพ่อเฒ่าเห็น
เห็นหมดแล้วกระตุกกระติก
เห็นเบิดแล้วเนาะ
เห็นแล้วนี่ นี่นี่หมอเห็นหมดแล้วพวก
อืม แต่ก่อนน่ะแทบจะบ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยนี่ผ้าพอเอาไว้นี่ก็เห็นนี่
เออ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 
เขานี่เขาเจ้าเห็นหมดนะ
โอ
อืม้ อืมส่ง
ผ้าห่มผ้าเห่มเด้
เห็นหมดนี่เออนี่เชื่อพอ วิทยุกีตาร์อ่ะ
เออ
เห็นหมดเลย
มีหยังจ้ะพ่อเฒ่านั่น
อันผ้าห่ม
ทางเทิงครับพ่อเฒ่า
อันนั้นก็อันนั้นก็เครื่องพอเอาไว้กิน
มีหยังจ้ะอันนั้น
อันนั้นได้ชิ้นชิ้นแห้งเขาเบาเออเป็นเป็นนัวเฟสพอเอาไว้
แป้งนัวบ่กับมักเพชร
ยันปะวิหารยันเขาขึ้นมายันเขาเอานะ
เห็นเบิดแล้วเนาะคักแล้วได้เห็นสิ่งของตัวเอง
อืม อืม
แต่ก่อนน่ะงุ้มไปซื่อๆเนาะ
โอ้หากงุ่มลวดไปเสียแล้ว
เอออ่า
มูเอาไปก็บ่ฮู้จักวิชัง
อ่า
อืม แต่เครื่องเครื่องกินนะปะวินั่นนี่ชูใช้ปิ้งไก่กู
เอองุ้มไปสิแล้วเนาะ
งอ อ่างงไปงงมา บ่เห็นเสีย ตาตาจุนมินจุนเน่าเลยอันนั้นบ่าวแซนมาซื้อมาให้ว่าไก่ชิโนเบนพอกินว่ะ พอเชื่องเอาไว้งมเบิ่งเจ้าทางใดเขาเอาไปบ่เห็น
<laughs> จริงๆแล้วเน่าเบิดเนาะ
เออที่จุนเน่าหมดบ่เห็นหางมจะบ่เห็นหาจะบ่เห็นโอ้ยว่ะ
เออ สียังพ่อเฒ่าอันนี้
ฮะ อันนี้สีสีฟ้า
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
สีฟ้า
อันนี้ได้สะ
อันอันนี้ก็สีเหลือง
เออผ้า
สีแดงสีมันเป็นสีแดงสีสีทอง
สีทองเนาะ สีทองกับสีแดง
อืม อืม
เออเข้าท่านะ
อืม นี่ก็สีดำ
อืมอืมอืม
เห็นหมดแล้วเห็นนะ
เห็นหมดแล้วเนาะ
อืมเชื่อ ไปเชื่อเป็นอย่างเห็นหมดแล้วกองแก้วนี่เห็นแล้ว สิ่งแดงแอมลอยหูหมดแล้วอืม
เออ
เห็นหมดแล้ว
อันตอนตอนผ่าตัดไม่ไม่นะผ่านไปจากมือจังเห็นชัดขึ้น
เขาเปิดก็เห็นเลยล่ะ
เห็นหรือบ่
เออเห็นเลยล่ะ
หันมือที่หนึ่งได้จ้ะที่หนึ่งที่สอง
เห็นหมดเห็นมาเขาว่าเจ้ามันไม่เจ้าเขาคลิปมันเลย
เออ
อันนี้หนึ่งสองสามสี่มันนั่นฮะ
อ่าอ่าอ่าเห็นหมดเนาะ
เห็นเห็นหมด เห็นหมดให้
สรุปแล้วก็คือเห็นแต่ตอนเปิดพุ่นเนาะ
เออให้ให้แจ้งมันนั่นนะ
อ่า
หากขึ้นไปพอดี อุบอับอะไรจะว่าเป็นเป็นวินเลยหากแต่หากทานเลยวิทยาผู้ ว่าพอดีแล้วเสียกิโลไอ้เบาแสนมันนี่ว่า พอเอาทุกอย่างหักหักแต่หักแต่เอาโอ้ยว่าจนเมื่อยพอนอนจนฮอดเฮือนบ่ฮู้เมื่อละ นอนลุกขึ้นบ่ได้
เออ
ลุกขึ้นวินหัว
เออ
แบบว่าเขาเจ้าใช้ยาหลายเด้อืมยาหลายบัดนี้ยามันเข้าพุ่นแล้วเป็นสารวินอืม
ส่วนลายตากับหูมันเป็นแบบนี้พอเฒ่าถ้าว่าคือหูนี่คือกันถ้าว่าเขาเอิ้นว่าน้ำในหูบ่ท่อกันก็คือการจะเป็นวินได้
เออ เออนั่นละ
อ่าต้องมันท่อกันเพราะว่า
อืม
เขาเอิ้นว่าการ control นี่สองอันคือหูกับตาถ้าว่าผิดเพี้ยนอย่างใดหนึ่งเลย
อืม อืม
กับเกี่ยวกับสมองเนี่ยก็อยากอันนั้นได้
แม่น
คือน้ำในหูบ่ท่อกันนี่ก็อยากเป็นวินเป็นเวียน
อืม
อืม
หากพอหูนี่แจ้งขนาดแล้วพอละ
อืม
ผมไปตามทางอะไรจะกลางค่ำกลางคืนนี่เขาไปกลางค่ำกลางคืนแถวนี้ก็ไปเลาะแถวนี้ก็พอหูเหมือนมันนับแต่ไก่มุงไปพอหูจักมันละบอกให้ฝนฝนเลยคนเนี่ยมาตารางเราเบิ้งมาไผฮะ
อ่า แสดงว่าหูนี่ชัดแจ๋วเนาะ
โอ้หูนี่แจ้งขนาดอืมหูนี่
โอ้ คักอยู่หูแจ้งขนาดบ่พรยังหนุ่มก็ยัง
อืม <laughs>
เสียหูข้างหนึ่งน่าจะเป็นตั้งแต่เกิด
เออ
เพราะหูเบื้องหนึ่งมันการได้ยินลดลง
เออหันคันหูนี่พอบ่หันนี่ได้บักใส่ผลนี่พอบ่ได้ป่วยเลยบางมันเป็นน้องเลย
อืมอืม
เป็นน้องแล้วเอาเอาเอายานั่นเฮากกกใหม่มันเป็นชียาวๆเด้เฮามาแล้วเฮาล่นล่นล่นไผ่แล้วเฮาเฮาเฮาบีบใส่
อ๋อเขาเอิ้นว่า
บีบ อืม
อันนั้น
อืม
กล้วยป่า
เออดีแล้ว
แต่แต่ก่อนก็เคยเคยใส่แต่ก่อน
อืมดีแล้ว
สมัยโบราณอันที่เป็นอันเอามาค้างไฟแล้วก็ยอดใช่
อืม อืม
อากาศก็เริ่มร้อนแล้วเนาะพ่อเฒ่า
เออหายแล้ว
ก็ร้อนอยู่กลางเว็นแต่ว่ากลางคืนก็พอโอเคเย็นๆ
อืม อืม
แต่ว่าเดือนสี่เดือนห้านี่คิดง้ออยู่นะพี่น้องร้อนแฮง
เอาโกยอืม
อืมก็นอนตารางพู้นแหล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
เดี๋ยวนอนตารางพุ่นละมีเตียงไว้สองหน่วยล่ะ
อ่า
นอนพุ่นละอืมหาพอ
โอเคพ่อเฒ่า
<coughs> เออเอา
สำหรับคลิปนี้บ่าวพรสิขอโตวจบคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะเนาะ
โดยโดยขอบใจ
ให้พ่อเฒ่าไปพักผ่อนก่อน
โดย
ให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อน
อืมอ้าวโอ้ย